ตอนนั้นป่วยค่ะ แล้วเป็นกระเพาะ แล้วไม่หายสักที
เป็นเดือนๆเป็นสิบปีเลย
เป็นสิบปีค่ะอาจารย์เป็นสิบปีเลยที่หนูกินยาลดกรดอยู่อย่างนั้น
อ๋อครับ
แล้วก็รักษาที่ต้นเหตุไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะต้นเหตุมันคืองานที่เรารักก็คือการถ่ายละคร
อืม ครับ
ที่ทำให้หนูเครียด โดยที่หนูไม่รู้ตัวไปกองหนูก็มีความสุขดีอะไรดี
อา
แล้วก็เวลาถ่ายละครเราต้องตื่นตีห้าค่ะอาจารย์
ๆอ๋อเพราะต้องเดินทางไปเตรียมตัวแต่งหน้าอืม
ใช่มาต้องเดินทางไปต้องตื่นอาบน้ำกินข้าวอะไร กว่าจะไปถึงเซตกว่าจะอะไรเงี้ย มันแบบมันเหมือนเราเอาชีวิตไปผูกไว้ตรงนั้นแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยอาจารย์ในตอนนั้นนะนะคะ
อืม
คือเหมือนเราได้ใช้ชีวิตตอนวัยรุ่นไปหมดแล้วอะค่ะอาจารย์คือตอนทุกวันนี้คือหนูไม่ได้แตะแอลกอฮอล์เลย
อืม ครับ
เผ็ดก็ยังกินไม่ได้เลยอาจารย์
อา
เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเราที่เราไปเบียดเบียนเขาไว้ตอนสิบกว่าถึงยี่สิบกว่าสามสิบกว่าจ่ายคืนหมดเลย
ๆตอนนี้ส่งผลมาตลอด
ส่งผลมาตลอดแล้วแล้วก็
จนถึงจุดหนึ่ง
จนถึงจุดหนึ่งที่ทุกเช้าที่หนูตื่นมาหนูปวดท้องทุกเช้า
อืม
ไม่ว่าจะกินข้าวหรือบางทีก็ยาเอาไม่อยู่